เติร์ก ดิว บิลลี่ ปอโต้ ล่ำ เตอ เต้ เมื่อกี้นี่วิ่งไปทำอะไร วิ่งไปทำอะไร แม่เห็นเมื่อกี้นี่วิ่งไปทำอะไร วิ่งอย่างเร็วเลย วิ่งไปทำอะไร ฮะ ใครมากวน มีวัยรุ่นมากวน วัยรุ่นมากวน อย่าหัวร้อน แม่ว่ามันเหมือนหมาหมู่ ไม่เอา เขาจะกวนก็ช่าง มีผู้ใหญ่อยู่เยอะแยะ เดี๋ยวแม่จะไปคุยเขา แม่จะไปคุยเขา แล้วมากวนทำไม มากวนทำไม มากวนพี่กำปั้น แล้วก็พี่กำปั้นไม่รู้จักเขา ไม่ต้องวิ่งกรูกันออกไปอย่างนี้ ไม่ต้อง เข้าใจหรือยังลูก ทุกคนเลย โตโน่เจ็บหลังเหรอวันนี้ ไปหาหมอหรือยัง เออ เป็นอะไรถึงเจ็บหลังนี่
ไอ้ปอทับครับ
นั่น หยอกกัน แล้วก็เรื่องมีปากเสียง เรื่องวัยรุ่นขึงตาใส่กัน เรื่องพูดกับเท้าเย้าแหย่ เรื่องหาเรื่องกันนี่ ห้ามเกิดขึ้นเด็ดขาด เข้าใจไหม บิลลี่ดูเพื่อนฝูง บิลลี่ดูเพื่อนฝูง รวมทั้งดิวด้วย ปอด้วย เข้าใจหรือยังที่แม่พูด เออ ขอบคุณครับหรือยัง เอายกมือดีๆ หนึ่ง สอง สาม ไป นู่นไปเล่นฝั่งนู้น
อยู่แล้ว เขาเจ้าญาติมันน่ะ ไป ไป เข้าไป
เด็กๆ เด็กๆ ฟังแม่ ฟังแม่ เมื่อกี้นี่แม่ไปเคลียร์เด็กสามคนนั้นแล้ว เขามาดูดบุหรี่เฉยๆ แม่บอกว่าอย่าตื่นตระหนก อย่าเป็นกระต่ายตื่นตูม เขาไม่ได้มาหาเรื่องเราเลยกำปั้น เขามาดูดบุหรี่ แม่ยังบอกให้เขาขยับมาดูดตรงนี้ เดี๋ยวแก๊สมันจะระเบิด แม่เคารพสิทธิ์ขนาดนั้น อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะลูก เขาก็บอกมา พวกผมก็ไม่รู้ พวกผมมาเข้าห้องน้ำแล้วก็มาดูดบุหรี่ แล้วก็เด็กอยู่ในสนามวิ่งกรูกันออกไป เนี่ย อย่าหัวร้อน แม่ถึงบอกอย่าหัวร้อน เข้าใจหรือยังคำว่าอย่าหัวร้อน เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะลูก อย่าวิ่งออกไปหาเขาอีก เจเจกับกำปั้น แล้วก็ไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กนี่ร้ายนัก ร้ายนัก มา แม่ไปเคลียร์มาแล้ว จบ จบคือจบนะ